สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ CodeKids Learning with Coding เพราะทุกการเรียนรู้สามารถ coding ได้ พบกับอ้อมวัชราพรดอนแสงประจำ อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด ค่ะ อี พี นี้นะคะ อ้อมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาเกี่ยวกับตัวเลือกค่ะ ก่อนอื่นนะคะทำไมอ้อมต้องมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ อ้อมได้มีคลาสนะคะ เป็นเอ่อ CodeKids Buffet นะคะ คือเอ่อจ่ายรายเดือนนะคะ เข้ามาเรียนตอนไหนก็ได้นะคะ ตอนนี้มีวิชาเปิดอยู่สองวิชาด้วยกัน ก็คือตัว Unplug Coding Board Game Robot Club นะคะ Unplug กิจกรรม Unplug นะคะ Unplug Coding นะคะ มี Robot นะคะ แล้วก็มี Board Game นะคะ อันนี้อยู่ในส่วนของ Unplug นะคะ ส่วนที่สองคือ Scratch Programming นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นตระกูล Block Programming คือพวกเหมือนลากวางลากวางค่ะ เรามีโปรแกรมค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราเลือก Scratch ขึ้นมาก่อน เพราะว่าตัว Scratch นี่แหละ เขาจะต้องไปเจอในโรงเรียนด้วย แล้วก็จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมีตัวตระกูลบล็อกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คราวนี้กลับมาค่ะ มันจะมีจุดที่ช่วงของน้องๆที่ทำโปรเจกต์ Scratch แล้วก็แน่นอนแหละ Scratch มันสามารถทำเกมทำแอนิเมชันวาดรูปนะคะ coding ได้ ใส่เสียง ใส่ sound effect ได้ เอารูปเข้ามาได้ ต่อกับ Lego อี วี สาม ได้ ทำพวก วี อาร์ ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกเซนเซอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่าเด็กแต่ละคนนะคะ ก็ใส่เพลงเครื่องของตัวเองนะคะ แล้วทุกคนก็เปิดพร้อมกันหมดเลยนะคะ ลองจินตนาการดูว่าเหมือนเรากำลังสอนเด็กเล่นเกมค่ะ ทำเกมอยู่ในโปรแกรม Scratch แล้วคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องอะค่ะ มีเสียงหมดเลยอะ และเป็นเสียงที่เขาชอบ บางคนก็เป็นเสียงดนตรีแบบ A แบบ B แบบ C อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอทุกคนเปิดค่ะ มันก็ไม่ได้ยินของตัวเองเข้าใจไหม มันก็ต้องเปิดดังขึ้นนะคะ นี่ห้องแทบจะแตกนะคะ แต่ก็มีบางคนที่ไม่ได้เปิดเพลง เพราะว่ากำลังวาดรูปอยู่นะคะ ไอ้ช่วงจังหวะบางคนไม่ได้เปิดเพลงกำลังวาดรูปอยู่เนี่ย มันก็เลยทำให้คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งค่ะ ของน้องที่ที่กำลังเรียนอยู่เนี่ย มันเสียงดังมากพอน้องเขาเปิดเพลงด้วยนะคะ เปิดเพลงไปด้วย ไอ้เพลงที่เปิดนี้ก็เป็นในโปรแกรม Scratch เนี่ย เพราะกำลังเลือกเพลงอยู่ไม่รู้ คือใน Scratch มันมีเพลงให้เลือกเยอะมากใช่ไหมคะ มีเป็นร้อยค่ะ เราก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรที่มันเหมาะกับเรา เราก็คลิกไปเรื่อย คลิกไปเรื่อยนะคะ กว่าจะเจอเพลงที่ถูกใจมันค่อนข้างใช้เวลานะคะ ปกติแล้วเนี่ยน้องเนี่ย ถ้าเด็กอะค่ะ ถ้าเราสั่งว่าเบาเสียงกว่านี้ เขาจะไม่เบา หรือเขาอาจเบา แต่เขาอาจจะมีคำถามในใจว่าทำไมฉันต้องเบา หน้าที่ของครูอะค่ะ ต้องให้ตัวเลือกเขา ให้ตัวเลือกเขา จริงๆอ้อมจะบอกว่าอะเบาเสียงให้ครูหน่อย คนอื่นเสียงดังลูก มันรบกวนคนอื่นเขาก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดทำอย่างนั้นนะคะ อ้อมจะต้องทำตลอดเวลาเลย ทุกครั้งที่เปิดเพลงเนี่ย ดังๆเนี่ย อ้อมต้องคอยบอกอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววันหนึ่งคิดดูสิคะว่าเด็กกี่คนที่ต้องมาพูดเรื่องนี้กันใช่ไหม แล้วมันจะต้องบ่อยมากๆอะค่ะ สิ่งที่อ้อมทำกับเขาเลยก็คือว่า เอาหูฟังไหมลูก <laughs> คำว่าเอาหูฟังไหมลูก มันจะมีคำถามก็คือว่าเอากับไม่เอาใช่ไหม สิ่งที่เด็กตอบมาไหมรู้ป่ะ โอเคครับเบาเสียงก็ได้ครับ <laughs> คือ คือไม่ต้องบอกว่าให้เบาเสียงแล้วไงแต่เรายื่นข้อเสนอเลยว่าเอาหูฟังไหมลูก นะคะจริงๆแล้ว choice เนี่ยมันมีให้เลือกคือจะเบาเสียงหรือว่าจะเอาหูฟังแต่ถ้าเกิดอ้อมถามอย่างนั้นนะคะจะเอาเสียงจะเอาเสียงเบาลงหรือว่าจะเอาหูฟังอะลูก เด็กก็จะรู้สึกว่ามีตัวเลือกได้ก็คือมันมันมันก็เบสิกเนาะมันก็โอเคว่าจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งอะค่ะ แต่คราวนี้เขา advance มากขึ้นกว่านั้นคือเอาหูฟังไหมลูกนะคะคำว่าเอาหูฟังไหมลูกน้องก็บอกโอเคครับครูเดี๋ยวผมเบาเสียงให้นะคะ ทำไมอ้อมถึงกล้าพูดคำนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้อ้อมเคยใช้แผน A มาแล้วแผน A ก็คือว่า เนี่ยถ้าสมมติว่าอยากจะใช้เพลงเสียงดังต่อถามว่าได้ไหมได้แต่ครูมีตัวเลือกให้สองทางครูมีตัวเลือกให้เบาเสียงลงเพื่อไม่รบกวนคนอื่นเขากับใส่หูฟังและใส่ข้างเดียวเพื่อจะได้ฟังด้วยว่าครูพูดอะไรอยู่บ้าง จะเอาอะไร เนี่ยค่ะเด็กเขาก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวผมใส่หูฟังครับแต่ว่าพอเราพูดแบบนี้บ่อยๆค่ะเราเราเสนอช้อยให้เขาบ่อยๆเนี่ยพอเราพูดอะไรเขาเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าโอเคผมเลือกเบาเสียงดีกว่าครับเออเพื่อนจะได้ยินด้วยว่าผมทำอะไรนะคะ นี่คือจิตวิทยาของตัวเลือกค่ะ หลายๆคนนะคะ คือถ้าใครทำสาย เอ็ม แอล เอ็ม สายเซลล์นะคะเราจะรู้ว่าจิตวิทยาตัวเลือกเนี่ยสำคัญเสมอนะคะเพราะว่ามันจะเป็นการไม่เป็นการบังคับเกินไปไม่ได้ bias เกินไปนะคะตัวอ้อมเองก็เลยน้องทีมงานคุยกับอ้อมว่าเออจริงๆด้วยเพราะตอนแรกน้องทีมงานก็บอกว่าเบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อยรบกวนคนอื่นเขานะคะแต่อ้อมก็จะบอกว่าอ่ะเดี๋ยวดูพี่พี่ทำให้ดูนะคะอ้อมก็บอกว่าโอเค เอาหูฟังไหมลูกถ้าอยากได้หูฟังอยู่ครูไปเอาให้นะคะเขาก็บอกโอเคไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมน้องนักเรียนบอกไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวผมเปิดเบาๆเองครับโอเคครับครูโอเคครับอย่างเงี้ยค่ะโดยอัตโนมัติน้องทีมงานก็บอกว่าเอ้ย ต้องมีตัวเลือกให้เขาเนาะเขาถึงจะทำโดยที่เขาไม่ได้รู้สึกระแคะระคายหรือว่าไม่ได้รู้สึกบังคับเลย ซึ่ง อ้อมก็ต้องไป search นะคะว่าจิตวิทยาตัวเลือกเนี่ยมันคืออะไรมันมันมีผลในชีวิตเราได้ดียังไงนะคะ แล้วถ้าเราไม่ทำมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะคราวนี้เนี่ยอ้อมก็เลยไปเจอบล็อกนะคะอันหนึ่งอยู่ใน hubspot ดอท คอม เนี่ยถ้าใครรู้ว่า hubspot ดอท คอม เนี่ยก็จะเป็นพวกสายอีเมลสาย marketing ที่แบบว่าใช้จิตวิทยาค่อนข้างดีมากนะคะแล้วก็เอออ้อมอ่านบทความเขาอ้อมก็อ่านของเขาเยอะมากจนรู้สึกว่าเออเขาก็ใช้จิตวิทยาในการทำบทความด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งหัวข้อที่เขาพูดคือ Uh, The Psychology of Choice How to Make Easier Decisions นะคะไม่หมายถึงว่าเราจะใช้จิตวิทยาในตัวเลือกเนี่ยในการตัดสินใจให้ดีขึ้นยังไงได้บ้างนะคะอันนี้เนี่ยในบทความนี้จะเป็นพูดเกี่ยวกับตัวเองนะว่าถ้าเราเจอ choice เลือกเยอะแยะมากมายก่ายกองเนี่ยเราจะเลือกอะไรนะคะแต่ของอ้อมเนี่ยอ้อมจะมองว่าเราสามารถเอามาปรับประยุกต์ใช้กับการสอนได้ยังไงบ้างนะคะ คราวนี้เนี่ยเขาเขาก็จั่วหัวขึ้นมาว่าคิดว่า choice คืออะไรนะคะตัวเลือกคืออะไรนะคะ คือจริงๆแล้วตัวเลือกเนี่ยมันก็เป็นมันก็เป็นข้อดีนะมันเหมือนการการทำข้อสอบอะว่าระหว่างข้อสอบข้อเขียนเป็นพารากราฟกับ choice เนี่ยอันไหนมันง่ายกว่ากันแน่นอน choice มันง่ายอยู่แล้วมันถูกเลือกขึ้นมาแล้วนะคะ และคราวนี้เนี่ยการที่จริงๆแล้วทฤษฎี การเลือกเนี่ยค่ะมันมันมีมันมีผลงานวิจัยนะแล้วก็มันมีอยู่ในหนังสือด้วยนะคะของเอ่อวิลเลียมเกลเซอร์นะคะซึ่ง ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ choice เนี่ยก็บอกว่าได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานห้าอย่างที่มนุษย์เราอยากจะมีนะคะก็ ความอยู่รอดความรักความเป็นเจ้าของอำนาจเสรีภาพแล้วก็ความสนุกสนานทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ คราวนี้เนี่ย ตัว The Psychology of Choice เนี่ยมันมันมีผลยังไงบ้างนะคะทำไมมันมันคืออะไรนะเขาก็ได้บอกว่า มันเป็นกรอบที่ใช้ในการสร้างแบบจำลองพฤติกรรมทางสังคมนะคะแล้วก็เศรษฐกิจตามทฤษฎีทางเลือกที่มีเหตุผลนะคะหรือเราจะได้เพิ่มความสนใจของพวกเขาได้ในกรณีถ้าเกิดสมมติว่าร้านอาหารซูชิ นะคะเราจะคิดว่ามันมีแต่ซูชิใช่ไหมคะแต่ถ้าบอกว่าเนี่ยร้านอาหารซูชิเนี่ยมันมีราเมงนะอ่านะคะมันมีราเมงมันมีอาหารอันอื่นด้วยนะเขาจะรู้ว่าโอเคร้านซูชิเนี่ยมันไม่ได้มีซูชิอย่างเดียวมีอันอื่นด้วยเพื่อกระตุ้นความสนใจให้พวกเขาอยากที่จะเลือกได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ในนี้เนี่ยก็จะมี ศาสตราจารย์นะคะที่ Columbia Business School นะคะชื่อว่าชีน่านะคะก็ได้เคยพูดเรื่องนี้ด้วยนะคะเกี่ยวกับ ข้อดีของการสร้าง The Psychology of Choice ขึ้นมานะคะในในงาน TED นะคะก็ในในหัวข้อที่บอกว่าเป็นศิลปะของการเลือกนะคะคราวนี้เนี่ยถ้าเราไม่เลือกล่ะจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ การเลือกมันก็มีข้อดีและข้อเสียนะ อีกอันนึงที่เขาจะพูดเลยคือเรื่องของ bias นะคะ bias ก็คือการที่ เรารู้แค่เรื่องนั้นเรื่องเดียวอะแล้วก็มีคนป้อนข้อมูลเรื่องนั้นเรื่องเดียวโดยที่เราไม่ได้ aware ไปดูข้อมูลอื่นเลย อย่างเช่นเราบอกว่า คนสมมติเราจะคิดว่าผู้หญิงเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกนะคะ เราเชื่อไหมว่าผู้หญิงเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกโอเคบางคนอาจจะเชื่อว่าผู้หญิงเป็นคนจู้จี้จุกจิกเพราะประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันทำให้เราได้รู้ว่าเออผู้หญิงมันก็จู้จี้จุกจิกไงใช่ไหมคะแต่บางคนที่เป็นผู้หญิงเองก็จะบอกว่าฉันก็ไม่ได้เป็นคนจู้จี้จุกจิกนะฉันก็เป็นคนสบายหรือผู้หญิงบางคนก็บอกว่าเนี่ยฉันเป็นตัวแม่ของความจู้จี้จุกจิกเลยนะคะ ไอ้พวกนี้ค่ะมันเกิด bias ได้จากข้อมูลประสบการณ์ที่เรามีที่เราเจอมาตั้งแต่วัยเด็กจนถึงปัจจุบันที่เราเจอในสื่อโซเชียลมีเดียที่เราเจอในสังคมที่เราเจอคนอื่นบอกว่าผู้หญิงคือคนที่จู้จี้จุกจิก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การที่เราพุชแต่เรื่องพวกนี้เข้าไปอะค่ะมันก็เป็นการสร้าง bias ชนิดหนึ่งถ้าเราไม่มี choice ให้เขาเลือกหรือว่าไม่ได้มีตัวอย่าง ให้เขาได้มองเห็นเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบเกี่ยวกับเรื่องของ bias ด้วยเหมือนกันนะคะอย่างเช่น ถ้าอ้อมทำธุรกิจเกี่ยวกับ กระเป๋า อ้อมก็จะคิดว่าเอ่อผู้หญิง ถ้าอ้อมมี mindset ที่ว่าผู้หญิงเป็นโรคจู้จี้จุกจิก อ้อมก็อาจจะบอกเซลล์เลยว่าถ้าผู้หญิงเดินเข้ามาเนี่ยสิ่งที่ you ต้องเจอ you ต้องเตรียมคำ เอฟ เอ คิว Frequency Answer and Questions ขึ้นมาสิบอันเพื่อบอกว่า ผู้หญิงเนี่ยลักษณะประมาณเนี้ยมันเขาจะต้องถามแบบไหนยังไงบ้างใช่ไหมคะ นั่นก็คืออาจจะเป็นข้อดี แต่ข้อเสียเลยคือ เราก็ฝัง mindset ให้กับน้องทีมงานไปแล้วว่าเนี่ยผู้หญิงลักษณะอย่างเงี้ย ต้องเป็นคนจู้จี้จุกจิกยูต้อง เตรียมตัวให้ดีนะอ่าการเตรียมตัวของน้องทีมงานก็จะไม่เหมือนกันแล้วไง เตรียมตัวแบบยิ้มแย้มแจ่มใสก็ดีไปเนาะแต่ว่าถ้าเตรียมตัวแบบมีบังเกอร์มีกำแพงเงี้ยค่ะมันก็ทำให้ user experience หรือว่าประสบการณ์ในการซื้อของของเราเนี่ยไม่ได้ดีและไม่ได้มีคุณภาพนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยช่วงเริ่มต้นของการที่เราจะเลือก choice เนี่ย ถ้าเราอยู่ในส่วนของโซน bias อยู่แล้วเรากำลังกำลังกระโดดไปส่วนของ choice ที่มันเลือกเยอะมากมายเนี่ยมันก็ยากด้วยเหมือนกันนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่เราได้มามันจริงหรือเปล่ามันก็ต้องใช้ความพยายามระดับหนึ่งนะคะ หรือแม้แต่ตัวตัวอ้อมเองตอนนี้เนี่ยถ้ามีคนบอกว่า อาชีพในอนาคตเนี่ย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมีอาชีพในอาชีพนี้เนี่ยใช่ว่าอ้อมเองจะเชื่อนะ ก็ก็ต้องไปดูด้วยนะว่าจากประสบการณ์ของเราที่เรามีอยู่ที่เราเจอเด็กมาที่เราอยู่ในวงการนี้มาอยู่วงการเรื่องการศึกษาอยู่วงการเรื่อง tech อยู่อยู่ธุรกิจอยู่กับเด็กอย่างเงี้ยมันมีแนวโน้มมากขนาดไหนในขณะเดียวกันทีม research ก็ส่ง paper มาให้อ้อมอ่านทุกวันเลย แล้วจะรู้ไอ้ประเทศนี้เนี่ยมันบริษัทที่ให้ data มาเนี่ยมันมันโอเคหรือเปล่าแล้วก็บริษัทนี้เป็นยังไงข่าวกรองเป็นยังไงระบบ เขามีข้อมูลอะไรที่มันน่าเชื่อถือบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้พวกเนี้ยมาคุยกัน แล้วก็ลองไปดูงานวิจัยที่แบบ professor ที่เขามีความเก่งในด้านนั้นจริงๆอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะคือถ้าเราบอกว่าเราอู้เราเชื่อกับพี่ทีม research คนนี้ว่าเขาพูดอะไรมาเราเชื่อมันเป็นไปไม่ได้ไงมันคือ data bias แต่ถ้าเราโอเคเรามีเรามี data แล้วเรามี experience ของเราประสบการณ์ของเราแล้วเนี่ยแล้วเราก็ explore เราไปดูอันอื่นว่าโอเคเขาเป็นยังไงบ้างนะคนอื่นเขามองว่ายังไงบ้างนะอะไรเงี้ยประเทศไหนเป็นยังไงบ้างนะเราก็จะได้มี choice ในการที่จะทำโปรเจกต์ได้มากขึ้นนะคะ คราวนี้อีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เขามาแนะนำเลยคืออันนี้อ้อมก็เห็นด้วยว่าถ้าในโลกนี้เราบอกว่าเราต้องพัฒนาตัวเองมากๆในเรื่องงานที่เราทำอยู่ต้องทำให้มันดีขึ้นบวกกับเราต้อง aware ความรู้ใหม่ๆต่างๆเพิ่มมาในตัวเรามากขึ้นเพื่อสอดคล้องกับเทคโนโลยีที่มันจะมีและมันกำลังเกิดมันเกิดขึ้นแล้วนะคะกับซับเพื่อ support อาชีพใหม่ๆในอนาคตเนี่ยเราจะมีข้อมูลที่เราเสพเยอะแยะมากมายเลยหรือแม้แต่พอดคาสต์ที่ทุกคนฟังอ้อมอยู่ตอนนี้อ้อมก็เชื่อว่าทุกคนก็ฟังของคนอื่นหมดเราจะเชื่อได้ยังไงและจะตัดสินใจ เรื่องยากๆนั้นให้ง่ายขึ้นยังไงคะเขามีเทคนิคอยู่ทั้งหมดขออ่านก่อน ประมาณห้าเทคนิคด้วยกันค่ะ เขาบอกว่า วิธีตัดสินใจจากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายขึ้นมันง่ายมากๆเลยก็คือเราเนี่ยจะต้อง ให้ ให้ข้อแรกเลยคือ เราจะต้องตัดก่อนค่ะ ตัดก็คือว่าตัด ตัดเลยนะคะอะไรที่มันไม่เหมาะกับเราอะไรที่แบบ มันไม่ใช่อ่ะเราก็คือเราไม่ต้องเอามันเข้ามาในบริบทในหัวของเราอะค่ะตัดเอามันไปก่อนนะคะ อย่างที่อ้อมชอบคิดประจำเลยคือทำแล้วจะได้อะไรถ้าไม่ทำแล้วจะสูญเสียอะไร ทุกๆโปรเจกต์ทุกๆอะไรที่เรารู้สึกว่าเรา มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนบนโลกใบนี้หรือการทำธุรกิจเกี่ยวกับเด็กหรือการ coding มัน มันไม่ได้เกิดขึ้นมาก่อนเมื่อสิบปีที่แล้วหรืออาจจะเคยเกิดมาสิบปีที่แล้วแต่มันก็ไม่ได้มีคัมภีร์ว่าแบบนี้มันจะดีนะคะ อ้อมก็ต้องมานั่งตีกราฟเหมือนกันว่าทำแล้วจะได้อะไรถ้าไม่ทำแล้วจะสูญเสียอะไรขึ้นมาก่อนนะคะเราค่อยตัดอันนั้นออกไปนะข้อที่สองเลยคือสร้างสิ่งที่เป็นรูปธรรม พอเราเห็นพวกนี้แล้วอะค่ะเราก็จะรู้แล้วว่าอันไหนที่เราควรทำไม่ควรทำแล้วเราลองจินตนาการดูว่าเฮ้ยถ้ามันทำแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไงเอาคำที่เราอยากจะได้เนี่ยมันคืออะไรนะคะ ข้อที่สามเลยคือการจัดหมวดหมู่ว่าอะไรที่มันสามารถทำพร้อมกันได้อะไรที่มันไม่สามารถทำพร้อมกันได้หรือว่าอะไรด่วนสำคัญไม่ด่วนไม่สำคัญนะคะ แล้วก็ข้อที่สี่เลยคือเงื่อนไขสำหรับความซับซ้อนนะคะอย่างเช่นถ้าสมมติว่าอ้อมบอกว่า ในเดือน มกราคมนี้เนี่ยสิ่งที่อ้อมต้องทำเนี่ยคือสามสิบอย่างนะสามสิบอย่างโดยแบ่งออกมาทั้งหมดเนี่ยอยู่ทั้งหมดหกข้อด้วยกันหนึ่งคือหลักสูตรสองเรื่องของระบบ สามเรื่องของเซลล์กับ marketing สี่เรื่องของ Channel ห้าเรื่องของการปั้นทีมหกเรื่องของการขยายสาขา นี่คือสามสิบข้อในหกหมวดหมู่นี้ แล้วแต่ละข้อค่ะมันจะมีความซ้ำซ้อนและมันมีความเชื่อมโยงกันโอเค เราจะเปิดสาขาได้ก็ต่อเมื่อเราต้องไปดูว่าสถานที่ไหนมีอะไรบ้างมีเด็กเรียนเท่าไหร่ตรงไหนบ้างช่วงเด็กเปิดเทอมปิดเทอมช่วงไหนแล้วคุณครูที่อยู่ area นั้นละแวกนั้นเนี่ยมีใครบ้างแล้วเขาเนี่ยเรียนจบอะไรมาบ้างเขามีทักษะการสอนยังไง มันมันมีจุดเชื่อมกันอยู่คือเรื่องการ train คนกับเรื่องของการขยายสาขาและไม่มีความซับซ้อนกว่านั้นอีกก็คือว่าในกรณีถ้าเกิดครูไม่มีเราจะทำยังไงแผนสองแผนสามมันจะมีซับซ้อนไปอีกนะคะ ดังนั้น เราต้องมองภาพให้ออกถ้าข้อหนึ่งเราไม่ตัดมันออกไปไอ้ความซับซ้อนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ข้อที่ห้าคือการกำหนดเวลาค่ะการกำหนดเวลาที่เราจะทำนะคะ เมื่อ เดือนที่แล้วนะคะทีม CodeKids เนี่ยอ้อมก็ให้น้องในทีมเนี่ยตั้ง โอ เค อาร์ ของตัวเองนะคะ โอ เค อาร์ ที่ดีคือการตั้งขั้นต่ำสามข้อแต่ห้ามเกินห้าข้อนะคะแต่การตั้ง โอ เค อาร์ ของพวกเขาเนี่ยอ้อมไม่ได้พวกเขาตั้ง โอ เค อาร์ แค่เฉพาะตัวตัวงานเนื้องานที่ทำอยู่หรือตำแหน่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะแต่อ้อมให้พวกเขาตั้ง โอ เค อาร์ ใน ในเป้าหมายชีวิตของเขาด้วยนะคะ อย่างเช่นน้องที่เป็นเซลล์กับแอดมินน่ะน้องเขาก็ เขาน้องน้องน้องเขาก็ถ้าตำแหน่งเนี่ยเขานอกจากเขาเป็นเซลล์กับแอดมินแล้วเนี่ยเขายังสอนโรงเรียนนานาชาติด้วย ให้กับออมจริงๆ CodeKids เนี่ยก็มีสอนเด็กนานาชาติเป็น after club after school อยู่แล้วนะคะก็จะมีน้องทีมเนี้ยไปสอนนะคะ แล้วเนี่ย เป้าหมายของเขาสำหรับงานเลยคือเขาอยากจะตอบเซลล์ได้ดีขึ้นนะคะเขาอยากจะเป็นแอดมินที่ real time ได้มากขึ้นนะคะแล้วก็อยากรู้ระบบเรื่องของการเซลล์มากกว่านี้นะคะแล้วก็ตั้งเป้าหมายว่าแบบนี้แบบนี้แบบนี้อยากจะปั้นทีมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่เขาทำนะคะ แต่ โอ เค อาร์ เป้าหมายในชีวิตเขาเนี่ยคือเขาอยากสอบแอร์โฮสเตสให้ผ่านให้ได้เป็นแอร์ให้ได้นะคะแล้วก็อยากเพิ่มน้ำหนักเพราะเป็นแอร์เขาเขาตัวเล็กแล้วผอมมากเขาก็อยากจะเพิ่มน้ำหนัก ให้ได้กี่โลภายในสองเดือนนี้นะคะแล้วก็เขาอยากจะเรียนเรื่องนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งไอ้เป้าหมายอ่ะในองค์กรส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเอาแค่เป้าหมายของพนักงาน กับนำตำแหน่งงานนั้นๆมาให้ทุกคนดูร่วมกันนะคะ ข้อดีเลยคือว่าสมมติว่าน้องทีมงานกราฟิกเนี่ยเขาจะ สมมติว่าทีมงานกราฟิกเนี่ยเขาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะคำนึงด้วยว่าทีมเซลล์เนี่ยเขามีเป้าหมายอะไรอยู่แล้วเพื่อที่งานที่เขาส่งให้กับทีมเซลล์มันมีประโยชน์อย่างเช่นมีโปรเจกต์ใหม่ของ CodeKids เป็นตัวเป็นตัวเหมือน CodeKids on Tour เป็นเป็น summer นะคะก็เรียนหกคลาสด้วยกันหนึ่งคลาสก็จะมี ห้าหก โปรแกรมหกคลาสเนี้ยเด็กๆเรียนเขียนโปรแกรมประมาณยี่สิบห้าโปรแกรมสำหรับหกคลาสนี้ที่เด็กได้มาเรียนกับเรานะคะ ทีมกราฟิกก็จะคิดแล้วว่าโอเคทำยังไงให้เซลล์เนี่ยปิดการขายได้ง่ายขึ้นจาก artwork เหล่านี้แล้วก็ส่งต่อให้ทีมเซลล์หรือเซลล์เนี่ยค่ะรู้ว่าโอเคคอนเทนต์อันนี้ดีมากเลยนะกราฟิกเนี่ยเราเห็นเพจอื่นอันนี้ทำเนี่ยถ้ามาทำกับ CodeKids เนี่ยมันจะดีมากเลยมันก็เอื้อประโยชน์กันด้วยเหมือนกันนะคะ แต่สำหรับเป้าหมายชีวิตส่วนตัวเนี่ยอ้อมก็ยินดีที่จะแชร์ แล้วก็ให้น้องๆทุกคนแชร์ด้วยว่า you มีเป้าหมายอะไรว่าทุกคนก็จะรู้ว่าโอ้ยวันนี้วันนี้เราไปกินหมูกระทะเออวันนี้ไปกินหมูกระทะเพราะว่าน้องในทีมคนนี้เนี่ยมันกำลังขุนตัวเองอยู่นะอีก สองสาม กิโลนะเราก็จะรู้ว่าคนนี้มีเป้าหมายอะไรแล้วมันจะช่วยให้การทำงานของเราอ่ะดีขึ้นงานที่ดีอะค่ะมันควรต้องตอบโจทย์ชีวิตส่วนตัวของเขาด้วยไม่งั้นเราก็จะพุชงานที่เขาไม่ได้อยากจะทำมันก็ไม่ work ใช่ไหมคะ แต่ทั้งนี้นั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วอะค่ะไอการ ห้าข้อนี้เนี่ยมันเหมือน ห้าข้อในการตัดสินใจจากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเนี่ยมันเหมือนหลักการคิดของ computational thinking คือการคิดเป็นระบบนะคะซึ่งแบ่งมาสี่ข้อด้วยกันอ้อมจะพูดเสมอเลยแบ่งมาเป็นสี่ข้อข้อแรกเลยคือการ decomposition เอาปัญหาแยกออกมาเยอะๆเลยแยกออกมาก่อนถ้ามันมีปัญหามากแยกออกมาเป็นข้อๆว่ามีอะไรบ้างแล้วข้อที่สองคือ pattern คือการจัดหมวดหมู่ว่าอันไหนด่วนสำคัญไม่ด่วนไม่สำคัญ อันไหนมันสามารถทำพร้อมกันได้นะคะ ข้อที่สามคือ abstraction คือการจินตนาการว่าถ้าเราตัดสินใจทำเรื่องนี้ไปแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้น เราต้องมีแผนสำรองไหม แล้วข้อที่สี่คือ algorithm design คือการออกแบบ algorithm ออกมาว่าถ้าเราทำเรื่องนี้แล้วสำเร็จให้ mark ถูกเอาไว้ ถ้าทำแล้วไม่ work ให้ dot อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเข้าใจ แล้วพอเราทำบ่อยๆ พวกนี้ค่ะ มันจะกลายเป็นประสบการณ์ เพราะฉะนั้นแล้ว computational thinking คือกรอบความคิดในการช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นนะคะ ทั้งนี้ทั้งหมดนี้นะคะ กลับมาเรื่องของของ uh, the psychology of choice นะคะ คือ how to make easier decisions นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็สามารถเอามาปรับประยุกต์ใช้กับการสอนของเราด้วยเหมือนกัน มาปรับประยุกต์ใช้กับการดำเนินชีวิตของเราด้วยเหมือนกัน การมาปรับประยุกต์ใช้กับทีมงานของเราได้เหมือนกันว่างานต่างๆ มันก็ต้องมี choice ด้วย อย่างล่าสุดเมื่อวานนะคะ อ้อมก็ได้พูดกับน้องทีมงานเขียนเข้าไปใน Workplace นะคะ เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งของ Facebook ที่ทำให้การสื่อสารการทำงานมันง่ายขึ้นโดยเฉพาะของทีมคอนเทนต์นั่นเองนะคะ เราก็ไปเห็นไอเดีย cover นะคะ เพจต่างๆ หลายๆอันเลย แล้วเราก็บอกว่า พี่อยากจะ challenge ในตัวเรา พี่มีสามข้อที่พี่มีคำถามนะคะ ข้อแรกเราจะเปลี่ยน cover page ให้เป็นคลาส summer ประจำเดือนมีนาถึงเมษาไหม เพื่อโปรโมทให้สำหรับผู้ปกครองใหม่ที่เข้ามา ข้อที่สองเราหรือเราอยากจะเปลี่ยนเป็นภาพบรรยากาศวิดีโอ เพราะ cover page มันสามารถทำเป็นวิดีโอได้แล้ว หรือข้อที่สามเราจะเก็บมันไว้เหมือนเดิมทำแบบนี้แหละ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ อันนี้เป็น The Psychology of Choice นะคะ ให้กับเขาไปนะคะ สิ่งที่น้องในทีมเนี่ยตอบออกมาค่อนข้างจะมีนัยยะด้วยเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าผมเลือกข้อหนึ่งครับ ช่วยเรื่องเซลล์ ข้อสองเนี่ยพี่อ้อมไลฟ์อยู่แล้วครับ <laughs> พี่อ้อมไลฟ์อยู่แล้วครับ และผมมองว่าข้อสองจะเป็นการเซลล์ตามฤดูกาลต่างๆ ส่วนข้อสามนั้นผมคิดว่าน่าจะใช้บางช่วงที่ไม่ได้ขายอะไรครับ ถือเป็นการถือเป็นการถ้อยแถลงการในวิสัยทัศน์ของ CodeKids นี่คือสิ่งที่น้องทีมงานตอบ เพราะฉะนั้นแล้วบางทีสิ่งที่เราได้เรียนรู้เลยคือว่าบางที choice สาม choice ของเราก็อาจจะมีสามคำตอบที่เราไม่ได้นึกถึงด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วขอบคุณทุกการติดตามพบกับ CodeKids ได้ใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ